สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาถึงมหาลัยกันแล้วนะคะทุกคน วิทยาลัยของเรา เราซื้อข้าวข้าวอะไรอะ ข้าวข้าวยำหรือว่านาซิกาบูนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้าวหมก ก็สองห่อนะคะ แล้วก็มี แตง ลูกเงาะค่ะเพื่อนๆ ที่เราพามาจาก บ้านของเราเอง วันนี้เราก็ขับโชเล่คันนี้มาค่ะเพื่อนๆ เป็นโชเล่ของของเราเอง เราซื้อมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดประมาณนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็ไม่อายนะคะทำงาน ทำงานพ่อเราสอนว่าทำงานสุจริต เราไม่จำเป็นต้องอายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นงานที่สะอาด ถ้างานไม่สะอาดเราก็ จำเป็นที่ต้องอายเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศของ วิทยาลัยของเราค่ะเพื่อนๆ ก็ ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็น ก็จะเป็นสนามบอลที่ว่าแข่ง เอฟ เอ ค่ะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวอยาก เป็นสนามสนามบอลของโรงเรียน Bannangsta วิทยานะคะเพื่อนๆ ก็ เป็น ฟุตบอลของ F F ยะลา เอฟ ซี ก็เป็นของพระทีมงานพยาของญาติลอนะ ก็เป็นของญาติเหมือนกันเกมาแข่งวันนั้น มารากิสระยะ รอยาลี สมอลอเดี๋ยวให้ชมในสนามดีกว่าเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็นี่จะเป็นก็ใบเหลืองนะคะเพื่อน ธงเหลืองก็ใบเหลือง ก็จะมีใบแดงใบเหลืองแบบเนี้ยเหมือนไฟแดงไฟเหลืองตอนที่เราขับ โอ้ในสนามก็จะเป็น ชื่อของกำนันมะลากีสระยะค่ะกำนันตำบล Bannangsta แล้วก็พี่อิมะสะแต่กำนันตำบลปานตานาปูเต แล้วก็ รยาลีสะมอลอผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ชมรมโตอิมาน Bannangsta ค่ะเพื่อนๆคุณพ่อของเราก็เป็นชมรมโตอิมานของ Bannangsta นั่นเองค่ะเพื่อนๆแล้วก็ชมรมกำกำนันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ของ Bannangsta นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็ จะบอกว่างานตรงนี้ใหญ่ใหญ่มากเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็มันจะเป็นสนามของ Bannangsta ก็จะมีนกวิ่งเต้นน่ารักมากนก อ๋อ นี่ก็จะเป็นดานันตุดูพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาล Bannangsta นั่นเองค่ะ มหาเสรุสลานรุส สรันสราวุธช่วยเกิดก็เป็นนายอำเภอของ เอ่อเมื่อก่อนเป็นนายอำเภอของ Bannangsta แต่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เป็นนายอำเภอของ ของจังหวัดยะลาแล้วเพื่อนๆ แล้วก็อลิมะเภสัชมีด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ยังไม่มาชมนะคะอลิมะเภสัชนี่ก็คือร้านของน้องสาวเรานั่นเองร้านที่น้องสาวเราทำงาน ก็เป็นใครที่ว่าป่วย มีอาการแบบว่าโควิดอะไรประมาณนี้ ก็สามารถไปหาซื้อยาที่ร้านอาริมามะเภสัชได้นั่นเอง แล้วก็นายเชิดพงษ์ใจตรงในอำเภอ Bannangsta อ๋อแสดงว่าในอำเภอ Bannangsta คนนี้เป็นคนใหม่ แต่ว่าหนูยังไม่ได้รู้จักเป็นทางการกับกับแกเลยค่ะ แล้วก็สักริยายะเรง นายกเทศบาล ตำบล Bannangsta นะคะ แต่ว่านามสกุลยะเรงแล้วก็มุกตามะทาก็เป็น องค์นายกองค์การบริหารหรือว่าอบจนั่นเอง ของจังหวัดยะลาของเรานะ นะคะ แล้วก็กัดดาฟีอะไรไอมามะ เลขาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา แล้วก็นายมะยูเซอร์อลิมามะนายกเทศบาลตำบลเขาข้างล่าง ก็เป็นญาติของคุณพ่อเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆแล้วก็ร้านป้ายไวนิลร้านสเตน โฆษณาก็คือ ร้านของแกแกก็แนะนำมาด้วยใน ใน ในเวนิลแห่งนี้ค่ะเพื่อนๆก็เราก็จะให้ดูประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ยังไม่ไม่ไม่ได้มาดูนะ เพราะว่าเราก็อายค่ะ มันมีคนเยอะมาก แต่ว่ามันอยู่ใกล้ของโรงเรียนเราก็เลยแบบว่าสามารถมาดูได้ เพราะว่ามันใกล้ มันไม่กี่ก้าวทีค่ะเพื่อนๆ อาบูมุสฟานีกรุ๊ปอ๋ออุปกรณ์ก่อสร้างเกษตรและเครื่องมือช่างก็คือ เอ่อเขา สนับสนุนในงานของ อ่าอะไรอ่ะเขาเรียก งานของฟุตบอล เอฟ เอ คัพหกห้านะคะ เพื่อนๆก็ ก็ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนเขาใน ในด้าน แบบทำความดีแห่งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เราก็สามารถไปอุดหนุนร้านของเขาได้เพราะว่าเขาทำความดีค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนของคุณตลอดไป เอ็น ดี เอ็น ดี นะคะ เอ็น ดี เพื่อนของคุณตลอดไปค่ะ บุญเขาจะเป็นเพื่อนของเราตลอดไปค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นเราก็หมั่นทำความดีกัน ไว้เพื่อในโลกอาคิเราะห์เราจะได้มีความสุข ในโลกนี้เราอยู่แป๊บเดียวเองค่ะ Bannangsta เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสอง นี่ค่ะ ก็จะมีกรมการปกครองที่ มีส่วนช่วยในการทำงานในเรื่องนี้ แล้วก็ มี เทศบาลตำบล Bannangsta จังหวัดยะลานะคะ แล้วก็ Bannangsta ฟุตบอลคลับ ก็จะเป็น ชาบับ ชาบับก็มาด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ สนามนี้ก็เป็นสนามของโรงเรียน Bannangsta วิทยา แต่ก่อนก็จะเป็นโรงเรียนจัดแต่ว่า ตอนนี้ก็เปลี่ยน เพราะว่าฝั่งนี้เขาจะได้ไม่ การจราจรไม่ไม่ค่อยติดขัด เพราะว่าถ้า Bannangsta อินทฉัตรนั้น คนคนชมเยอะมาก แต่ว่า แต่ว่า มันจะการจราจรจะไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านปตทเชลีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สนับสนุนโดยของแก เกิดได้ Keadilan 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 นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆคืออาเดลัน นายก นายกามินมูซิกว่าที่สสเกตสามยะลานะคะ นายอามินมูซิกค่ะเบสกีโฆษณาค่ะ ก็มาด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นของแกค่ะ แล้วก็แบบจะอ่านในสนามเช้าๆเพราะว่า เพื่อนยังไม่มีใครมาแต่ว่าวันนี้ทำ ทำแถวเราก็เลยแบบว่าต้อง มาเพราะว่าวันนี้ present ด้วยประวัติศาสตร์เรื่องเก่าๆ แล้วก็จะมาย้อนกัน ดูแล้วก็จะมีบริษัทของ M-Tech จำกัดค่ะ เจ เอ็ม เจ เอ เอ็ม Tech จำกัดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีมาริสสินค้าเกษตรตรามามาริส แล้วก็ การนก โปรดักค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะการนกโปรดัก การนกโปรดักแล้วก็ คารีห้างหุ้นส่วนจำกัดคารีคอนกรีตมาด้วยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใครที่ว่าสนใจแบบจะเทปูปูนนะคะเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยเพราะว่าใส่เมสค่ะเพื่อนๆว่าไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ห้างหุ้นส่วนจำกัดคารีคอนกรีตนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ร้านไวนิวนางตาโฆษณาเองอ๋อ นี่ค่ะเพื่อนๆก็มันจะมีอีกป้าย เราไป ชมรอบๆสนามวันนี้ยังไม่มาเพราะว่าเขาจะแข่งหนึ่งเดือนแต่สักพักเดี๋ยวเขาก็มาค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนั้นเราก็นั่ง present ในห้องประชุมอยู่ค่ะ แล้วก็นายมะรุสดีดีซาเอ๊ะเป็นนายกตำบล ตำบลตะนะปูเตนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อับดุลกอเดียอาลิมามะ นายกตำบลบาเจาะนั่นเองค่ะเพื่อนๆที่เราไปฝึกงานมาค่ะ แล้วก็นายสักริยากูเตะนายกตำบล Bannangsta ของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นายดรอเมเจเมนายกตำบล ตลิ่งชันของเรานั่นเองนะคะขอขอขอบ แล้วก็มีสุดท้ายก็คืออับดุลอายีค่ะสสเขตสามค่ะจังหวัดยะลา โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ชม เวทีของแกที่ว่าเปิดงาน โอเคนะนี่ก็จะเป็นสนามบอล แต่ก่อน มีคนบอกว่าสนามแห่งนี้สวยมากจะเป็นหญ้าแบบญี่ปุ่นหญ้าสวยมากเหมือนที่ว่ากำลังปูที่โรงเรียน Bannangsta